ครับ มื้อนี้สิพามาจุดต่อกินครับ พี่น้อง นี่
อย่างนั้นแล้ว ตอนนั้นก็ยังจุดนั่นกันรถ เสียกูก็บ่ได้มา มันจะบ่ไหม้ก่อน บ่ไหม้ใช่ปะ
บ่ล่ะ แป๊บเดียวมันมีฮูเดียว
เผาต่อ ก้อยใส่ไก่ฮะ
ไก่เนาะ ไก่เจ้าอะ
<laughs> จักแล้ว
ไก่เจ้าน่ะ
แม่นแหละ มีแหละ ไก่ข่อยบ่มีล่ะ
ก้อยใส่ต่อกิน
ครับ นะครับ ยาวไปครับ
เอาล่ะ เอามาไฟนี่นะ
เอาล่ะ มันจุดก่อนนะ เดี๋ยวผมหาผ้าก่อน
เดี๋ยวนะ นี่ผ้านี่
จุดฟูไหมล่ะ
โอ้ ระเบิดเลย
เข้าเพลิงเลยครับ วิธีเผาต่อแบบบ้านๆ เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
เก็บคักขนาด คักขนาด
ใส่ผ้ามึง
ผ้าก็อยู่ในถังพอดี
เจ้า
ค่อยเว้านะ เรียบร้อยครับ
เอาผ้านี่
นี่ครับ ต่อครับ วิถีชีวิตบ้านๆ ครับ
เห็นอยู่เนาะ
จับเลยกระเทยนะ
นี่ครับพี่น้องนี่ ตัวนี่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ เคยเห็นอยู่บ่ต่อระเบิดนี่ นี่
ไป
ครับ เต็มอยู่นี่ เต็มกว่าของอยู่หลังเฮือนอะ ค่อยว่าเต็มกว่า
เต็มกว่า เต็มหนา
นึ่งต่อ นึ่งแล้วก้อยครับ พี่น้องเอ้ย คักขนาดได้เลย นี่ครับ บ่ได้กินง่ายได้ต่อนี่เลย เออ เหื่อหำย่อยอยู่ได้ <laughs> พี่น้องเอ้ย เออ เบิ่งได้ เหื่อหำย่อยอยู่ได้นี่
ควบลงเลยหัน
ออกตัวเลย
นี่ครับ นี่
อืม เฮ้ย
สองถาดใหญ่ได้นี่เลย
เอาปล่อยมัน ยามหนาวนี่
โอ้เบื้องนี้พี่น้องเบื้องนี้โอ้โห ฉากเด็ดเลยพี่น้องเอ้ยเบื้องนี้ฉากเด็ดเลยนี่ <laughs> นี่เคยเห็นบ่นี่ฉากเด็ดครับเนี่ย <laughs>
แต่ก็บอกอ่านนะคนเบิ่งนี่
จะเบื้องนี่พี่น้องจะเบื้องนี่ บ่ดำบ่ดีบ่ได้เคยเห็นเด้อนี่เด้อ
เบิ่งแล้วเบิ่ง
นี่
กอดกันเนี่ยเบิ่งหัน
<laughs> แน่นอนว่า
ช่วงอยู่หัน
เบื้องนี้พี่น้อง
เทิงเลยจกเอวเลย
คืนใจ คืนใจกำลังคืนใจอยู่นี่
มาเรียกนะเอาอย่างนี้แหละ
<laughs> กำลังคืนใจอยู่พี่น้องอยู่ แบบนี้หายากได้แบบนี้เลย
โอ้ยห่ออยู่บ่
เพิ่นได้กินแล้วกิน
อะไรนะ
บ่ได้กินแล้ว
มันคือบ่ได้เห็นเข้าหยังมันก็อันนี้ซื่อนี่
ก็แล้วตัวแม่มันกระทานได้
เลียให้นะพระเอกช่องเลียให้นะ
ว่าจะมาถวายทรายเลย
เลียให้นะเลียให้นะ
อันนี้นะเฮ็ดเมียกูพาไป
เลียให้เบิ่งหน่อยนะ
กินนะตื้อเอาซีเวียกินนะ
บ่
เฮ็ดจะเห็นอาหาร
โอ้เจ็บท้องอีกแล้ววันนี้อุ้มไป
เดี๋ยวมันก็เปิดเพลง
เออเจ้าจะคือบ่เจ้าจากตดใดเจ้าย่าใดไทย
เห็นไหมมึงเอาแม่งานอิน มึงเปิดไฟเนี่ย
เปิดแล้วจ้า
เข้าห้องน้ำเสียบแล้ว
มาเจ้าเห่าห่าเลยเป่ามันเบาก่อนเนาะ เอากระมังไม่ใกล้นะอุ้ย หันตัวหันเลยตายเลยบ่หัน
ขามันน่ะ
ข้าน่ะข้าน่ะ
ขาน่ะเอาขา
เอาน่ะ
เอาหน่ะ ของเท่ได้เดี๋ยวได้ฟื้นเลย
โอ้
เออเปิดไพ่แค่นี้สิ ปิดเลย
กำเลยนะอ้น
ตกมึงให้แม่มันพลาดวันนี้เลย
นี่ ค่าต่อเลยนี่ ค่าต่อด้วยกระป๋องกาแฟ
น่ะ
บ่แม่นว่าวดอก
เนี่ย
<laughs> บ่แม่นว่าวดอกถ้าสิกำแล้วบีบให้ตายก็ญาติพี่น้องอึ้งนะครับ
นี่ละกินอะไร
ก็บ่อยากโชว์หลายปานใดครับพี่น้อง
เราก็ได้สมาคมแล้วเลยสมาคมกาแฟแล้วเลย
โอ้ เจ้า โอ้แม่น่ะเมื่อวานเนี่ยบ่เห็นเราหิว
บ่แม่นว่าคอยเว้าได้
ถังน้ำแข็งหิวถุงน้ำแข็งเนี่ยไม่ ขวดน้ำเนี่ย
เจ๊จะคือว่าเปิดเพลง
ยักยักยักไป
<laughs> ไอ้ยังคือสุปแยก
ยักค่อยมาเลยยัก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 ไป
อู้เจ้านี่
จัดเลยเลยสุบเยก
อู้เจ้าว่านี่
ต่อ
อะไรน่ะปันจะมาซุปแยกเนี่ยค่อยโอ้เจ้า
ฮะ ในตู้เย็นอยู่เฮือนเนี่ยไปเอาอีกมัดนึง
ได้กูไปนี่ก็เราคนใหญ่นึงได้
ได้เป็นโลเลยได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งไอ้นี่
น้องอุ่น
อืม
เราคนใหญ่ได้จะไปลงให้ได้
ของหากินยาก เอานี่เอา
เจน
ชิมชิม นี่นี่ <laughs> พี่ชีเอ้ยพี่ชีกินต่อนี่ นี่แหละ
อ๋อนะ
<laughs>
ย่างเป็นเนียนเหี่ยวอยู่นะเหี่ยวต้องโดนเหี่ยวปัดเข้าปาดเองเหี่ยว แม่ก็ลูบล้างให้ลูกดูแม่ก็บ่ได้จับลูก
แบ่งพูดแบ่งพูด
ลูกก็เหี่ยวแล้วย่างไปทางหน้าเต็กลูกก็เลยตกตะเนียน
เดี๋ยว ค่อยก้อย
ถ้าจิก่อนเนี่ย
นะครับ มาเบิ่งวิธีก้อยต่อ ซอยหอมเลย นะครับวิธีก้อยต่อ ซอยหอมใส่ เนาะใส่ข้าวคั่วเนาะ
ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วแล้ว แรกใส่ข้าวคั่วแล้ว ผงนัวโอ้ใส่หลายแซ่บหลาย
มันยังแขกหลงหินไหน
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
ฮะ
น้ำปลาครับน้ำปลาโอ้โห ใส่น้ำปลา เนาะปลาแดก เพิ่มความนัว อื้อหือ เพิ่มความนัวครับเพิ่มความนัว เผ็ดคั่วเผ็ดคั่วพี่น้องเอ้ย หาถุงละ5 บาทมันเลยได้นี่พี่น้องเลย <laughs> มึงไหน ใส่มะนาว นิดนึง
อย่าเล่นผักแพร่นะเจ้าเก็บไหม เก็บไหม ออมอมอันมานี่เห็นก่อนเลยปะ เอามาแจกเลยมาดู
ขลุ่นขลุ่นแล้วก็ซิมเบิ่ง ยังไม่ได้ใส่หอมเลยพี่น้องเลย
ให้เด้อมึงเหมือนเดิมตอนแรกให้เด้อ
ยุ่งไหม ชิมไหม หอมนะมันเนี่ย
เลยนะ ใส่หอมครับขั้นตอนสุดท้ายครับ โอเค พร้อมเสิร์ฟ จัดจานครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟ
ได้บ่ยก
ไม่ใช่ มันก็ต้องใกล้กัน
15 ค่ำนี่ คอยยังมาจะจอดจัด
ครับ
มันคนละตัว
ใช่เปล่า
รถได้รถได้แล้วนะ
เป็นรถเด้อ
อ่ะชิมเนี่ยเจ้าแอมเนี่ย
เขาขายไอ้แกะวะ
หับหัว
แจะแกะแล้ว
แซ่บแล้ว เป็นไง
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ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 ต่อมันเลย
อี
มาเลยครับเด้อกินก้อยต่อน้ำกันนะครับเด้อ
เออ
ได้ไหมมันเป็นกูทิ้งหรือวะ
ใส่สนังเลย
บ่ได้ ต้องเอาอันนี้ออกก่อน
คักขนาด
ผ่านมือเข้าเนี่ยมันก้นมันพลาดนะ
มือกะใส่
ต้องเอาใกล้ๆกัน
บ่แม่นบ่ค่อยเว้าได้ โบกนี่ฮะ
เบาได้
แต่ผู้อื่นยกหัวที่โบก
ไปอย่างรถ เอาขอเว้าไปเห็น ตัวสุพังเบือกพังอ่ะ
กินยากได้ต่อนี่เลย
บ่นั่นแบบปะอย่าง
บ่แม่น
นี่
บ่แม่นมากินง่ายได้นี่ กรึบ
จะพังมันจบ เขายังบ่ได้นะ อยู่กับมาทั้ง
ครับ
เอากระยังมาทั้งแค่
มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ช่องจารอ้นคนไทบ้านนะครับ มีมือมีตีน กดไลค์ กดแชร์ให้แน่ โอเคครับ บายครับ
กระทืบบ่